โยโยโย โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลิปแรกสามคู่ได้เรียงตามเวลาเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งตรงนะครับฟุตบอลโกปาเดเรสเปนครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับเป็นสองทีมจากลาลิก้าเจอกันเองครับเอลเช่อันดับสิบห้าจากลาลิก้าจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดจ่าฝูงจากลาลิก้านะครับเอลเช่เนี่ยชนะมาสามนัดติดต่อกันในทุกรายการถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มดีนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเบียร์ดาว หนึ่งศูนย์ ในเกมลีกนะครับตัวหลักๆมีฮาเวียร์ปาสตอเร่แนวรุกมีตัวเลือกทั้งเปเร่มินยาลูคัสเปเรสกุยโดกาลินโยนะครับฝั่งของเรอัลมาดริดเพิ่งจะไปคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพที่ซาอุดิอาระเบียมานะครับไปเล่นที่สนามกลางครับเอาชนะแอตเลติกบิลเบาในนัดชิงไปสองต่อศูนย์นะครับได้ trophy มาอีกแล้วครับสภาพทีมเนี่ยตามข่าวจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแทบจะยกชุดเลยนะครับคือจริงๆดานิเอลคาบาคาวแบ็คขวานี่ที่ติดโควิด test กลับมาเป็นลบมีพร้อมลงเล่นแต่ว่าน่าจะยังพักไปก่อนนะครับอาจจะมีบางตัวที่จะเล่นต่อเนื่องจากซูเปอร์คัพพวกดาวิดอาราบ้าโรดิโก้นะครับแต่ว่าที่เหลือน่าจะเปลี่ยนยกชุดนะครับตรงกลางอย่างเฟเดริโกบาเบเด้นะครับรวมไปถึงกามาวิงก้าน่าจะลงเล่นแนวรุกเปลี่ยนยกชุดครับเอเดนอาซารูกาโยวิชมีโอกาสลงล่าตาข่ายนะครับ ฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วหนึ่งนัดในเกมลีกครับปรากฏว่าเรอัลมาดริดบุกชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมมาดริดถูกยกให้เหนือกว่าครับคือผมดูแล้วมาดริดอาจจะเปลี่ยนผู้เล่นยกชุดก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยังดูดีกว่าเอลเช่เยอะพอสมควรนะครับเอลเช่แม้ว่าจะกระเตื้องขึ้นในช่วงหลังแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นเน้นกับการหนีตกชั้นในลาลีกามากกว่านะครับในขณะที่มาดริดพวกตัวสำรองก็อยากจะโชว์ฟอร์มให้เข้าตาคาร์โลอันเชลอตติในแง่ของการแย่งพื้นที่ตัวจริงนะครับผมยังมองว่าคุณภาพคับแก้วระบบดีครับมาดริดชุดนี้จะบุกมาชนะแน่ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์เรอัลมาดริดนะครับ อีกคู่หนึ่งเวลาตีหนึ่งเป็นลาลิก้าสเปนครับเกตาเฟ่อันดับสิบเจ็ดท้ายตารางจะเปิดบ้านเจอกับกรานาดาเกตาเฟ่มีอยู่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เซบีย่ามาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับเนมันยามักซิโมวิชคุมตรงกลางคู่หน้าเป็นซานโดรามิเรสเล่นกับเออร์เนสอูนาวฝั่งของกรานาดายี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอบาร์เซโลนามาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับมักซิมโกนาลองคู่หน้าเป็นหลุยส์โซเลสเล่นกับโคเก้โมรีนาเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของกรานาดาคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เกตาเฟ่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเกตาเฟ่เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้กลับมาชนะสองนัดติดแล้วก็มาสะดุดแพ้เซบีย่านะครับในขณะที่กรานาดาอยู่ในช่วงที่กำลังเหนียวแน่นเลยครับไม่แพ้ในลีกมาเจ็ดนัดติดต่อกันนะครับเจอบาร์ซ่ายังไม่แพ้ครับดังนั้นเกมนี้ก่อนเกมเกตาเฟ่ถูกยกให้เหนือกว่าเล็กน้อย คือเกรดชื่อชั้นนะจริงๆพอๆกันครับเพียงแต่ว่าฟอร์มเกตาเฟ่ชั่วโมงนี้สู้กรานาดาไม่ได้นะครับดังนั้นผมว่ามองว่ากรานาดาเหนียวแน่นต่อเนื่องครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยซื้อสองมุมเชียร์กรานาดาครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงไปที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับของอิตาลีครับโรม่าอันดับเจ็ดจากเกาโชเซอานะครับจะเปิดบ้านเจอกับเลชเช่อันดับห้าจากเซเลบีนะครับนี่เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายโรม่าเนี่ยคืนฟอร์มนะครับในเกมเปิดบ้านเบียดชนะกายารีในเกมลีกมา หนึ่งศูนย์ ครับดูแล้วโจเซ่มูรินโญ่น่าจะเน้นในบอลถ้วยรายการนี้เลยครับเพราะว่าเอาง่ายๆเขาก็อยากจะมีแชมป์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเซเรียอามันหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วครับตัวหลักจอร์แดนแวตูนิโคโลซานิโอโลนะครับเฮนริกมากิทายาลอเรนโซเปรเยกินีทามิอับราฮัมครับก็พร้อมลงหน้าตาข่ายฝั่งของเลชเช่ เกมล่าสุดคือรอบที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะสเปเซียนะครับ สองศูนย์ คือเคยเขี่ยทีมจากเซเรียอาตกรอบมาแล้วนะครับแนวรุกมีมาริโอกากุยโลอเลฮันโดโรดิเกสแล้วก็มาโกโอลิเวลี่นะครับคือผมมองว่าง่ายๆเลยครับโรม่ามูรินโญ่เน้นแน่นอนครับในเกมนี้ครับผมดูแล้วน่าจะเป็นเกมเรียกความมั่นใจด้วยซ้ำไปนะครับโรม่าจะชนะถึงสองประตูได้เพื่อเข้ารอบเชียร์โรม่านะครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่เรอัลมาดริดกรานาดาและโรม่านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย